สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้ปิดนะคะ Position เนื่องจากในช่วงวันหยุดยาวนะคะ ปิดความเสี่ยงไปก่อน โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,561 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ 1,545 ถึง 1,564 ราคาทองคำอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากความกังวลที่ว่าไซปรัสอาจจะต้องขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม อีกทั้งแรงขายอย่างต่อเนื่องของกองทุน SPDR นะคะ กดดันให้ความเชื่อมั่นในตลาดทองคำลดลง ขณะที่ยังไม่ได้พบแรงซื้อกลับจากตลาด physical แม้ว่าราคาทองคำจะปรับตัวลดลงมามากแล้วก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีอาจจะช่วยพยุงราคาทองคำไว้ได้นะคะ แม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าผลกระทบนะคะอาจจะไม่รุนแรงอย่างที่คาดการไว้ ดังนั้นแรงหนุนราคาทองคำในเรื่องประเด็นดังกล่าวนี้อาจจะไม่ได้มีผลอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาดูผลการประชุมของรัฐมนตรีคลังนะคะ สหภาพยุโรปที่จะจัดขึ้นในวันนี้และพรุ่งนี้ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือของไซปรัส ซึ่งหากยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอาจจะเป็นผลกดดันต่อราคาทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะ ขณะที่ในคืนวันนี้มีตัวเลขสำคัญค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกเดือนมีนาคม ดัชนีราคาผู้ผลิต ดัชนีมุมมองต่อเศรษฐกิจของผู้บริโภคอัตราเงินเฟ้อ นะคะรวมไปถึงยอดสต็อกสินค้าภาคค้าปลีก ซึ่งตัวเลขที่มีนัยสำคัญอย่างเช่นดัชนีมุมมองต่อเศรษฐกิจของ ผู้บริโภคนะคะมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวดีขึ้น ดังนั้นอาจจะเป็นผลกดดันต่อราคาทองคำอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่การแถลงการของนายเบนเบอร์นาเก้ในคืนวันนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องการสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ชุมชนนะคะ อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักหากไม่ได้กล่าวถึงนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ ลงมาชนแนวรับสำคัญบริเวณ 1,545 แล้วนะคะ ต้องรอดูอยู่นะคะว่ารับอยู่หรือไม่ คาดว่าอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปสั้นๆนะคะ แต่ถ้าหากยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 1,555 หรือ 1,560 นะคะ แนวโน้มการร่วงลงมาต่อก็ยังมีโอกาสค่ะ โดยมีฐานรับสำคัญบริเวณ 1,535 1,525 นะคะ ซึ่งตรงฐานรับนี้เองนะคะ อาจจะได้พบการ rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเป็นจุดแนวรับค่อนข้างเป็นแนวรับใหญ่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าปัจจัยโดยรวมแล้วยังกดดันต่อราคาทองคำในช่วงนี้ก็ให้เน้นเรื่องของการถือสถานะ short position ไว้นะคะ วันนี้ให้แนวต้านบริเวณ 1,555 1,560 และแนวรับ 1,535 1,525 นะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานและเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ